อันนี้ก็คือ Panton Chair นะคะ เขาก็ได้รับรางวัลระดับนานาชาติด้วยนะคะ ถ้าคนแบบเคยไปนั่งของก๊อปมา <laughs> ก็จะรู้สึกว่าอันนั้นมันกองแกงมาก อันนี้คือพูดจริงๆคือมันแบบคนละ feel ไม่สามารถหักได้ง่ายๆ แน่นอน เนี่ยมันเป็น iconic ของเฟอร์นิเจอร์ในศตวรรษที่ 20 ค่ะ ความน่าสนใจคือมันสามารถแบบพับได้ 2 แบบนะคะ ก็คือพับปีกมันลงสองฝั่งได้เลย หรือลงฝั่งเดียวแล้วเอาไปชิดขอบผนังได้เลยอย่างเงี้ย เออจะว่ามันเก๋ดี คุณชองพูเว่ดีไซน์ทั้งเซตนี้เลย เขาก็น่าจะมี character ที่ใช้แบบโลหะกับไม้เนี่ยมาผสมกัน คนจะเห็น character ของขาเขาไหม มันจะแบบออกเฉียงเฉียงๆนิดนึง ออกตรงๆอีกฝั่งหนึ่งยึดด้วยตัวน็อตแล้วก็ตัวเหล็กนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าเก้าอี้ตัวนี้ถูกออกแบบตั้งแต่ปี 1975 คุณ เขาสามารถดีไซน์เก้าอี้แบบนี้ตั้งแต่ตอนนั้นได้ยังไงวะ มากกว่า 30-40 ปีอะตาม magazine ต่างๆ เวลาเขาแบบจัดบ้านกันก็จะมี House Bird Eaves ตัวนี้แหละ แบบวางไว้อยู่ โอ้ยกลัว <laughs> Norse เขาน่าจะเป็นตัวตึงและตัวเต็งตัวจริงในการนำเข้าตัว iconic ความเป็น original piece อะมันเทียบไม่ได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาที่ Norse นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สุขุมวิท 49 ค่ะ Norse เป็น multi brand store นะคะ ที่นำเข้าเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านแบบสแกนดิเนเวียน ทุกคนอาจจะคิดว่าเฟอร์นิเจอร์สแกนมันจะต้องแบบเรียบๆน่าเบื่อน่าเบื่อใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันน่ารักมากๆเลยค่ะ มันจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวตามจือไปดูเลยค่ะ โอเคค่ะ เราเริ่มด้วยแบรนด์แรกนะคะ ก็คือแบรนด์เฮค่ะ ก่อตั้งด้วยคู่สามีภรรยานะคะ ชื่อคุณแมตเต้กับลอฟเฮค่ะ คู่นี้เคยทำงานที่โกบิมาก่อน ที่นี่ก็มีเฟอร์นิเจอร์ของกูบิเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเฮเขามีสินค้าอะไรที่แบบน่ารักน่ารักแล้วก็อยากได้กลับไปเหมือนจือบ้างหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาที่ตัวแรกของเฮนะคะ ตัวนี้ก็โดดเด่นมากๆ เพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นลวดลายของลายเส้นนะคะ ตัวนี้เรียกว่า Palisade นะคะ ข้อดีของมันคือเวลาสมมติฝนตก มันจะไม่นองอยู่ตรงนี้นะคะ มันแบบมันจะทะลุผ่านไปเลย จริงๆ อยู่ใน semi outdoor หรือว่าอยู่ตรง outdoor อ่ะบ้านเราก็จะดูแบบ เออดูน่ารักเนาะมันดูมีความโค้งความมน แล้วก็รับกับสรีระได้ดีนะคะ สีเขียวจะเห็นบ่อย เพราะว่าเป็นตัวที่แบบขายดีมากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเข้ามาด้วยสีสีนะคะ มีสีขาวดำแล้วก็แดงเนี่ยเป็นสีที่มาใหม่ Palisade มันมีอยู่ อีกหลายโมเดลเหมือนกัน คือเมื่อกี้เป็นเหมือน dining table เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นโซนเก้าอี้ outdoor แบบว่า Lounge chair สมมติเราวางไว้ข้างสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย สมมติแต่งสวนน่ารักน่ารักแล้วก็เอานี้ไปวางจะว่าโอเคเลย ที่เราเรียกน้องว่า palissade จริงๆ ก็คือเป็นภาษาฝรั่งเศสมาจากคำว่ารั้วเนี่ยแหละ คุณก็จะเห็นว่ามันเป็นท่อนๆๆเนี่ยความน่ารักของมัน อ่ะก็เก้าอี้ตัวนี้ที่เมื่อกี้แบบเดินผ่านก็แบบเอ้ยมันน่ารักมาก คือมันหมุนได้ด้วย ตัวนี้ชื่อ Revolver นะคะ ก็คือน้องเขาก็สามารถหมุนได้ แล้วก็เป็น bar stool ที่แบบเก๋มากๆเนาะ มันก็ทำมาจากโลหะเหมือนกัน ถ้าอย่างนี้จะคิดว่ามันก็น่าจะเป็นวัสดุเดียวกันที่สามารถเอาไว้ outdoor ได้เหมือนกันนะคะ ตัว Hay เนี่ยความเก๋ของมันคือเขาตั้งใจที่จะสร้างแบรนด์ขึ้นมาเพื่อที่จะเหมือนให้ทุกคนเข้าถึงได้ทั้งเรื่องดีไซน์แล้วก็เรื่องราคานะคะจือว่าสำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านนะจะชอบมากเพราะมันแบบจุกจิกไปหมดเลยอะอย่างเช่น หลอดรักโลกกันแล้วเนาะเขาไม่ใช้หลอดพลาสติกกันแล้วเขาก็ใช้หลอดแก้วแล้วหลอดแก้วก็คือเรียงสี เวลาปาร์ตี้อะไรก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้หลอดใครเป็นหลอดใครอะไรแบบเนี้ยจือก็มีที่บ้านนะอันนี้จือเอาไปให้คุณแม่ใช้เหมือนกันน่ารักมาก คือข้างในเขาจะมีแบบที่ล้างหลอดเข้ามาด้วยนะเนี่ย พูดถึงความปาร์ตี้เขามีปาร์ตี้มากกว่านี้อีกดูสิคุณ มันก็แบบมีเกลียวมีอะไรแบบมันเก๋มากๆเลย ความเล่นสีของ Hay อะจือว่ามัน playful มากๆเลยอะถ้าคุณเห็นเนาะอะอย่างแก้วอันนี้ ถ้าคุณดูเข้าไปนะ มันก็จะเป็นแบบงาน craft เนาะที่เขาทำงานมือเลย เท่าที่เห็นตอนนี้มันก็จะมีแค่อันเดียวเนาะจือว่าเขาปั้นเขาคงไม่ได้ปั้นเหมือนกันทุกอันอะ แล้วก็อันนี้ก็มีที่บ้านเหมือนกัน <laughs> เป็นตัวยงเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ชอบเพราะว่ามันแบบเหมือนหิน terrazzo เนาะความน่ารักของมันก็คือแบบเวลากินน้ำเย็นก็คือรู้สึกเย็นเลยเพราะมันเป็นโลหะนะใส่น้ำแข็งลงไปมันก็จะแบบเย็นเลย มีหลายอย่างนะอุ้ยอันนี้ก็น่ารัก นี่ถ้าสมมติว่าเราแบบเอาไป ใส่แบบสลัดอะไรเงี้ยมันน่าจะน่ารักดีเนาะสีของมันมีสีฟ้า สีเทา จะว่าเขาเล่นสีแบบโอเคมากใส่กับข้าวแล้วน่าจะน่ากินอ่ะอันนี้อย่างนี้เป็นสีเขียวทำอาหารตอนเช้าใส่ไข่ดาวใส่แบบ ไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือจูคิดว่ามันน่าจะเก๋ดี แก้วอะไรแบบเนี้ยเขาก็เพิ่มสีสันเข้าไปเนาะไม่ใช่แบบแก้วใสปกติเนาะใส่ไอติมได้ไหมใส่ไอติม โอ้น่ารัก อันนี้ก็จะเป็นพวก tableware ต่างๆเนาะเป็นพวกจานแก้วชามช้อนต่างๆ แต่ว่าจริงๆ Hay มันมีหลายอย่างที่แบบน่ารักกว่านั้นก็คือพวก organizer นี่ที่จือจะพาทุกคนมาดู นี่น่ารักปะเป็นแบบ organizer ที่แบบพับเก็บได้อะเนี่ยเปิดขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้ แต่จือคิดว่าเดี๋ยววันนี้จือน่าจะซื้อ จะไปสักกลับไปสัก 2-3 อันมันน่ารักมากเลย เวลาเรา organize ของที่บ้านนะคะแบบนี้มันจะช่วยทำให้ของอ่ะมันเป็นระเบียบมากขึ้นเนาะในห้องครัวในห้องน้ำถ้าเราแบบมีของเยอะๆแล้วเราแบบใส่ของเข้าไปในกล่องมันจะช่วยทำให้มันพรางตาแล้วก็ช่วยทำให้ห้องมันดูแบบเป็นระเบียบมากขึ้น โคมไฟต่างๆน่ารักมาก ก็คือจะเป็น table lamp ต่างๆนะคะจือว่ามันก็ไปวางไว้บนโต๊ะทำงานหรือว่าแบบโต๊ะข้างเตียงได้นะคะ ว้ายน่ารัก คุณเห็นปุ่มข้างล่างเนาะกดแล้วมันก็เบาแสงเพิ่มแสงเบาแสงได้เป็นระดับนะ อุ้ยน่ารักมากเลยน่ารักมาก อีกอย่างหนึ่งที่สามารถช่วยแต่งบ้านให้มันแบบน่ารักมากขึ้นเลย ก็น่าจะเป็นพวกตัวแจกันต่างๆ ซึ่งแจกันอะจริงๆอะมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบแค่โถแบบนี้ใช่ไหมดูสิคุณมันก็จะคล้ายๆกับงานแก้วเมื่อกี้เนาะที่แบบออกแนวคราฟต์หน่อย ที่จืออยากจะเล่าเลยก็คือจริงๆอะการจัดดอกไม้เราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบดอกไม้เป็นพวงอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวนี้เขาแค่ดอกไม้ดอกเดียว2ดอกคือจบ ไปเดินในสวนตัวเองไปตัดก้านหนึ่งมาแล้วก็เป็นแบบก้านยาวๆใหญ่ๆก็คือจบเลย เขาก็จะมีเทรนด์ในการแต่งบ้านมากขึ้นเนาะ อ๋อนี่เป็นเชิงเทียนน่ารักมาก มันไม่จำเป็นต้องหรูๆเท่านั้นเนาะเดี๋ยวนี้เขาแบบเป็นรูปทรงแบบนี้น่ารักดีนะ ตัวนี้ก็จะเป็น organizer ที่แบบใส่อุปกรณ์ปากกาเนาะน่าจะวางไว้บนโต๊ะกลางหรือว่าโต๊ะทำงานได้นะคะ อันนี้น่าเอากลับบ้านมาก จริงๆเฮมีหลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหรือว่าเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ outdoor รวมไปถึงของแต่งบ้านที่แบบกระจุกกระจิกเล็กๆ พวกนี้ค่ะ เฮเขาเหมาทั้งฟลอร์นะคะ ดังนั้นถ้าใครชอบสไตล์นี้นะคะ ก็มาเดินเล่นเดินจับได้ เดี๋ยวต่อไปเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันนะคะ ว่าจะมีแบรนด์อะไรบ้าง โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะ เราก็จะเดินผ่านน้องโฟมากามินี้นะคะ คือจากแบรนด์ and Tradition นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ถัดไปที่เรากำลังจะขึ้นไปดูนะคะ ใครมาที่นี่ก็จะต้องถ่ายรูปกันมุมนี้นะคะ เป็นมุมมหาชน ความเก๋ของแบรนด์นี้คือเขาตั้งชื่อแบรนด์แบบ and อะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็ขึ้นต้นด้วย and แล้วก็เป็น and Tradition เนาะ character ของ and Tradition ก็คือเขาจะผสมความเป็นสแกนดิเนเวียนของสมัยเก่าแล้วก็สมัยใหม่เข้าด้วยกันนะคะ ถ้าทุกคนเห็นตัวนี้ น่ารักมากเลยไหมนุ่มมาก Lounge chair ตัวนี้ชื่อ Wolf นะคะความรู้สึกจะแบบรู้สึกนั่งแล้วมันดู OR ดีนะ คือโอบรับไหล่เราสุดๆไปเลย สมมติเรานั่งดูทีวี โอเคเลย happy มาก เอาไปเข้าคู่กับโซฟาอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จือแบบ recommend นะคะ อันนี้เป็นตัวแรกเลยที่จือเห็นเราก็ต้องวิ่งเข้ามาจับเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งของ Wolf นะคะ ก็คือตัวนี้คุณน่ารักปะคือความรู้สึกมันเหมือนขนแกะนะ แต่นี้ไม่แน่ใจว่าแบบเขาทำมาจากอะไร เมื่อกี้ความสูงของ backrest มันจะสูงเท่าแบบเท่าไหร่เราเนาะ แต่ตอนนี้มันอันนี้มันอาจจะแบบอยู่ประมาณกลางหลัง ความน่าสนใจของมันคือเขามีแบบ foot rest ให้ด้วยนะคะ นั่งสบายเป็นแบบเป็นเข้าคู่กันเนาะ เก้าอี้ Lounge Wolf ผลิตครั้งแรกในเวิร์กช็อปช่วงศตวรรษที่ 20 นะคะ ทำโดยช่างตู้เยอร์กันวูฟ โดยที่เขามีหลักการในการออกแบบแบบ Danish Modern แบบแท้ๆเลยค่ะ มาที่ตัวถัดไปค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก ชื่อ Drop Leaf นะคะ ตัวนี้ความน่าสนใจคือมันสามารถแบบพับได้ 2 แบบนะคะ ก็คือพับปีกมันลงสองฝั่งได้เลย หรือลงฝั่งเดียวแล้วเอาไปชิดขอบผนังได้เลยอย่างเงี้ย เออจะว่ามันเก๋ดี คือมันสามารถแบบปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามฟังก์ชันที่เกิดขึ้นณตอนนั้นนะคะ ไม้เขามี 2 แบบนะคะ ก็คือมีไม้โอ๊กกับไม้วอลนัท ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราแบบชอบโทนไหน ถ้าแบบวอลนัทก็จะสีเข้มกว่า ไม้โอ๊กก็จะสีอ่อนกว่านะคะะอย่างที่ดูมันก็จะเป็นแบบ solid wood ทั้งท่อนเป็นท่อนอย่างนี้เลยนะคะ ลายไม้มันก็จะเป็นแบบ เป็นลายภูเขาแบบนี้นะคะ สวยมาก ตัว dining chair ที่เขาให้มา มันเหมือนเป็นเชือกนะ แบบว่ามาถักเข้ากันแบบแน่น ๆ เลย ดังนั้นคือมันไม่ได้รู้สึกยวบอะไรนะ มันก็คือแบบค่อนข้าง settle พอสมควรนะคะ คู่หูนักออกแบบ With and Mogard คิดค้น Drop Leaf เนี่ยในปี 1956 ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างงานเอกลักษณ์ให้เข้ากับสภาพพื้นที่ใช้งาน โต๊ะนี้เนี่ยมันก็เลยสามารถพับเก็บได้ในแต่ละด้านนะคะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่เขาจัดเซตขึ้นมานะคะ น่ารักมาก ๆ เลย อันนี้ทำมาจากไม้เนาะแล้วก็แบบบุด้วยผ้านะคะอุ้ยสามารถไปไว้ที่คอนโดได้ ไว้ที่บ้านเท่ๆได้ดูแบบ loft หรือว่าแบบ industrial ได้ ผู้ชายน่าจะชอบ ขนาดผู้หญิงแบบต้องเดินมาเลยว่ามันน่ารักมาก อันนี้เขาจับเข้าเซตกับตัว โต๊ะหินอ่อนนะคะ คือจือรู้สึกว่า and Tradition เขาใช้ texture ที่แบบ ที่มันนุ่มๆอ่ะ มันไม่ใช่เป็นผ้าปกติอ่ะจือว่าเขา sourcing ผ้าได้เก่งมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบปุยๆทำให้มันดูเหมือนขนสัตว์จริง ๆ แต่จริงๆมันเป็นผ้าเป็นปุยๆเนาะ ซึ่งมันก็จะเข้าเซตกับตัวนี้ เวลาเราเจอเฟอร์นิเจอร์สีขาวเราจะร้องกรี๊ดเนาะแบบอุ้ยน่ารัก แต่แบบพอถึงเวลาลูกค้าก็จะแบบคุณมันจะแบบ maintain ได้ง่ายหรือเปล่า นั่งใส่ ยีนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะตอบเออจริง ๆ มันก็ต้องดูแลรักษานิดนึงนะคะ เวลาใช้โซฟาสีขาว เดี๋ยวนี้มันเทรนด์มันมาเนาะแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ออกแนวขาวๆอะไรประมาณเนี้ยอุ้ยเชียร์ค่ะ แต่ก็ต้องช่วยๆกันดูแลรักษานิดนึง เดินผ่านกูบิเราต้องแวะกันนิดนึงนะคะ กูบิคือเป็นแบรนด์ที่เราพูดถึงข้างล่างที่เราบอกว่าเจ้าของเฮเขาเคยทำงานที่กูบิมาก่อน ดังนั้นจูก็จะพามาดูนะคะว่ากูบิคืออะไร กูบิเขาก็เป็นแบบ แบรนด์ที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับงานเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วนะคะอย่างตัวนี้ชื่อ Epic Dining นะคะ ตัวนี้เขาทำมาจากหินอ่อนนะคะ ขากับ top เนี่ยเป็นหินตัวเดียวกันนะคะ เขาได้ inspiration มาจากยุคกรีกโรมันนะคะ ดังนั้นความแข็งแรงความคงทนของมันนะมันก็แบบให้ character แบบนั้นเหมือนกันนะคะ เท่าที่จะลูบหน้าหินนะคะ ก็คือมันยังมี texture รูพรุนของหินอยู่ ดังนั้นความตั้งใจของแบรนด์ก็คือไม่ได้อยากจะให้มันดูเนียบอะไรขนาดนั้นนะคะ อยากจะให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติ แล้วคนเข้าใจธรรมชาติจริงๆ ก็จะเห็นความสวยงามของแร่หินนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือแบบของจริงเลยอะคุณ ถ้าชอบตัวนี้ก็คือต้องยกตัวนี้ไปเลยแต่เข้าใจไหม เพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันก็จะไม่ได้หิน slab นี้แล้ว อีกตัวหนึ่งที่ popular สุดๆเลยนะคะ ชื่อ Pasha Lounge Chair นะคะ ก็คือตัวนี้แหละ เราก็จะเห็นของก๊อปเยอะมากๆเลย ใช่ค่ะ ก็คือตัว original เขาก็เป็นของกูบิเนี่ยแหละค่ะ ความเก๋ของมันน่ะคือมันเป็น armchair ที่พร้อมจะทิ้งตัวคุณ ความเอนของมัน แล้วก็ความนุ่มของมันจือว่ามันแบบมันพร้อมจะทิ้งตัวจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าเก้าอี้ตัวนี้ถูกออกแบบตั้งแต่ปี 1975 คุณ เขาสามารถดีไซน์เก้าอี้แบบนี้ตั้งแต่ตอนนั้นได้ยังไงวะ มากกว่า 30-40 ปีอะ มันยังดู modern แล้วก็ยังดูเข้ากับยุคสมัยตอนนี้มากๆเลยค่ะ คุณกูบิเขามีแบบผ้าให้เลือกอย่างที่เมื่อกี้เห็นเนาะ น้องเขาแบบมีความฟูอ๋อมันเป็นวู น่าจะอยู่ในเมืองหนาวๆได้โอเค แล้วก็วางไว้ในห้องแอร์น่าจะแบบอุ่นดีนะคะ จะชอบที่เขาแบบมีผ้าหลายแบบให้เลือกเลย มาอีกตัวหนึ่งที่กูบิเขาโด่งดังค่ะ ชื่อ Stay คอนเซปต์ของมันนะคะก็คือ stay here stay with me แล้วก็ relax นะคะ inspiration ของโซฟาตัวนี้ก็คือการลากเส้น แล้วก็จบนั่งได้หลายคนมากเลยนะ นี่จือนั่งคนหนึ่งนั่งจะนั่งได้อีก 3-4 คนเลย เวลาเราปาร์ตี้ก็น่าจะโอเคมากๆเลยค่ะ อาจจะนอนได้ 2 คน อ่ะไปต่อกันเลยค่ะ ในโซนนี้ก็จริงๆเขาก็เหมือน mix and match เนาะไม่ได้แบบเป็นกูบิ 100%เนาะเราก็จะเห็นแบรนด์อื่นบ้างอะอย่างตัวนี้จือว่าจือชอบมากๆเลยตัวดีไซน์ของมันนะ ก็คือมันเหมือนเป็นงานหวายแบบว่ามาถักกัน แล้วก็มีก้อนของ cushion น่ะขนาบซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยมันน่ารักมากๆเลยอ่ะถ้าใครชอบตัวนี้นะก็มาโซนกูบิได้เลยนะคะ ตัวกระจกตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สาวๆชอบนะคะ เพราะว่ามันก็แบบมีความแบบ feminine แล้วก็แบบรูปทรงมันก็แบบอ่อนช้อยนะคะ ตัวกระจกตัวนี้นะคะ ก็ถูกออกแบบตั้งแต่ปี 1933 นะคะโหมันแบบยาวนานมากแล้วนะ คือไม่น่าเชื่อว่าดีไซน์ของมันมันสามารถแบบอยู่ได้นานมากขนาดนี้นะคะ โอเค โต๊ะตัวนี้เรียกว่า S table นะคะ เดี๋ยวนี้เขาฮิตเป็นเทรนด์อะไรก็ไม่รู้เนาะ คือโต๊ะมันจะต้องมีฟังก์ชันที่แบบเพิ่มได้หดได้ ตัวนี้ก็เพิ่มได้อีก2 seat นะคะ จากที่นั่งได้ 6-8 ที่ก็จะได้ 8-10 ที่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะเลือกจะเป็นโอ๊กหรือวอลนัทก็ได้นะคะ เห็นหลายตัวนะคะที่คุ้นตา อันนี้ก็เป็นของกูบิเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นโคมไฟที่แบบสามารถปรับได้หลายแบบนะคะ ปรับมาแบบนี้ก็ได้ จะปรับแบบให้มันเหมือนอันนั้นก็ได้นะคะ ความที่แบบมัน indirect light มันก็ไม่แยงตาด้วย อันสุดท้ายมันเป็น task light ที่แบบส่องตรงโต๊ะเนาะ เป็นอีก item หนึ่งที่เก๋มากๆเลยค่ะ เฮ้ยทำไมอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ทุกคนดู มันเป็นหมี คนเขาแบบชอบ sandbag กันเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คงเป็นแบบภาคต่อของ sandbag ก็คือสามารถนั่งได้ แต่ว่าน้องคือมี shape เป็นหมีอ่ะ น่ารักมากเลย นี่คือตัวสุดท้ายที่เรากำลังจะคุยในส่วนของโกบินะคะ โอเค อาจจะไม่ได้เป็นของโกบิเนาะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ทาคินีชื่อว่า Julep Sofa นะคะ เขาได้รับอิทธิพลมาจากอวองการ์ดในช่วงปี 1950 ถ้าดูจากภายนอกเนี่ยมันจะดูใหญ่เนาะ แต่ว่าจริงๆมันแฝงไปด้วยความเรียบง่ายค่ะ เสน่ห์ของมันก็คือมันดู feminine เนาะ ดีไซน์ของมันนะจือว่ามันเป็นอะไรที่แบบ popular มากๆ คือคนแบบ ใช้กันเยอะ เห็นในคอนโดในบ้านกันเยอะนะคะ ทางที่อันเนี้ยเขาดีไซน์มีตั้งแต่ปี 1950 แล้วคุณ เซอร์ไพรส์มากเลยว่าแบบจริงๆ ดีไซน์มันแบบอยู่มานานแล้วนะคะ ทุกคนคุ้นไหมคะ ตัวนี้ที่จือเพิ่งออกไปเลยของ Fritz Hansen นะคะ น้องคอนเสิร์ตก็อยู่ที่นี่ด้วย จือดีใจมากที่เขาพยายามผสมผสานแล้วก็แบบ styling เฟอร์นิเจอร์ให้เข้ากันนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปของ Fritz Hansen ฝากไปดูด้วยนะคะ แบรนด์ต่อไปนะคะเป็นแบรนด์ Vitra ค่ะ Vitra คือชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไล่ไปดูทีละอย่างนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเก๋มากๆคุณอย่างที่จือบอกเมื่อกี้ แค่ก้านเดียวอะก็จบแล้วนะ เก๋มากเลยคุณเราเป็นแบบสีแบบ copper ม่วงอะไรไม่รู้แบบน่ารักมาก หรือว่าอยากจะแบบเบาๆ ก็อาจจะเป็นแบบสมมติกุหลาบเป็นแบบดอกเดียว2ดอกใส่น้ำนะคะ แล้วเราก็มาถึงตัวที่คนชอบสะสมกันคุณ เวลาใครแต่งบ้านก็จะมีแบบ Elephant Eames ตัวเล็กตัวใหญ่น่ารักเนาะ ไม่ใช่เป็นแค่ของสะสมเท่านั้นนะ มันสามารถแบบเป็นสตูได้ด้วยนะคะ สามารถนั่งได้จริงๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้คุณต้องเห็นตาม magazine ต่างๆ เวลาเขาแบบจัดบ้านกันก็จะมี House Bird Eames ตัวนี้แหละ แบบวางไว้อยู่ จริงๆตัวนี้มันมีสีดำด้วย ก็เป็นของสะสมนะ โอเค ไปกันต่อค่ะ ตัวถัดไปนะคะ ชื่อ Grand Repose and Ottoman นะคะ ก็คือตัวนี้คุณดูสิ มัน curve มันเข้ารูปไปหมดเลยนะคะ ตัวนี้ออกมาได้ไม่นานค่ะ ตั้งแต่ปี 2011 ค่ะ ถูกออกแบบด้วยคุณแอนโตนิโอ ซิเทริโอค่ะ มันปรับเอนได้ด้วยเหรอ อุ๊ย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  ปรับเอนได้จริง โอเค คุณผู้ชายน่าจะชอบนะคะ เพราะว่ามันแบบปรับเอนได้ด้วย คุณพ่อน่าจะชอบ เราอาจจะได้ยินชื่อคุณ Verner Panton บ่อยนะคะ เพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ออกแบบสินค้าหลายอย่างที่แบบเป็น iconic แล้วก็เป็นที่บูมมากๆในตลาดนะคะ งั้นเดี๋ยวจือจะพาไปดูสินค้าที่จือบอกนะคะ ว่าแบบทุกคนต้องเคยเห็นผ่านตากันบ้างแน่นอนค่ะ ตัวนี้คุณไม่เคยเห็นได้ยังไงใช่ไหม อันนี้ก็คือ Panton Chair นะคะ ผลิตมาจากพลาสติกชิ้นเดียวอะคุณ มันรับน้ำหนักได้พอสมควร ถ้าคนแบบเคยไปนั่งของก๊อปมา <laughs> ก็จะรู้สึกว่าอันนั้นมันกองแกงมาก อันนี้คือพูดจริงๆคือมันแบบคนละ feel เราก็นั่งแล้วมันรู้เลยว่ามันแข็งแรงอะ ไม่สามารถหักได้ง่ายๆ แน่นอน Panton Chair เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น iconic อะคุณ ขึ้นหน้าปกหนังสือ แล้วเขาก็ได้รับรางวัลระดับนานาชาติด้วยนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่Vitra เขาก็แบบภูมิใจนำเสนอนะคะ แล้วเขาก็มีแบบเอาไปจัดโชว์แสดงสินค้าเนี่ยตาม museum ทั่วโลกเลย ทำให้เราเห็นว่าเนี่ยมันเป็น iconic ของเฟอร์นิเจอร์ในศตวรรษที่ 20 ค่ะ น้องมาด้วยหลายสี เดี๋ยวจือขึ้นสีให้ดู ด้วยความที่มันเป็นพลาสติกอยู่แล้วเนาะ น่าจะฉีดสีเข้าไปในพลาสติกได้ไม่ยากค่ะ อันนี้จะเก็บมาให้ดูนะคะ ก็เป็นสีแบบออกแดงก่ำๆ matte matte คือจะชอบมาก มันดูหรูขึ้นแบบ2 step เลยคุณ ด้วยตาที่เห็นก็คือรู้เลยว่าแบบโอ๊ย สวยมาก สวยจริงๆ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณ Verner Panton เขาแบบดีไซน์ชื่อ Moon ค่ะ ก็ไม่ต้องหา inspiration อื่นแล้ว ก็มาจากดวงจันทร์นะคะ จะหมุนให้ดู มันสวยมากจริงๆคุณ เหมือนเขาละเมียดละไมในการออกแบบมากเลยนะ ให้แต่ละชิ้นนะมันเท่าเท่ากัน แล้วพอมันบิดตัว มันก็เลยออกบิดตัวมันเท่าเท่ากันแบบเนี้ย อ่ะ แล้วเวลาเราดูมันก็กลายเป็นแบบ sculpture อะไรสักอย่างหนึ่งจือว่าน่าจะเป็นตัวแบบที่ decorate นะ อาจจะไม่ได้เป็น light source ที่เป็น task light ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็ดูเป็น decorate lighting ได้ดีเนาะ ทั้งเซตนี้เป็น iconic ที่ทุกคนน่าจะเห็นกันนะคะ คุณ Jean Prouvé ดีไซน์ทั้งเซตนี้เลย เขาก็น่าจะมีcharacter ที่ใช้แบบโลหะกับไม้เนี่ยมาผสมกัน แล้วก็มีแบบการดึงน็อตให้ต่อกันเป็นแบบนี้นะคะ อย่างตัวขาเนี่ยคนจะเห็น character ของขาเขาไหม มันจะแบบออกเฉียงเฉียงๆนิดนึง ออกตรงๆอีกฝั่งหนึ่งยึดด้วยตัวน็อตแล้วก็ตัวเหล็กนะคะ เป็น dining set หรือว่าอาจจะเป็นแบบ co-working space ก็ได้ เป็นแบบโต๊ะแบบ meeting table ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะบอกว่าคุณต้องจำ character ของเขาให้ได้นะคะ ความน่าสนใจของตัวนี้ก็คือเขาแบบมีผ้าผนวกเข้าไปด้วย ตัวนี้จะชอบมาก ชอบจริงๆ คือสามารถนั่งทำงานได้นาน สมมติคุณเป็น director หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย สามารถแบบเลือกตัวนี้ไปทำงาน หรือว่าบางคนอาจจะทำเป็นแบบ dining chair ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็โอเคเลย อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งของ Vitra นะคะ ก็คือออกแบบด้วยคุณ Verner Panton นะคะ ชื่อ Cone Chair นะคะ อย่างที่เห็นคุณก็เห็นเลยว่ามันเป็นโคนข้างล่างนะ ถ้าเราเห็นในรูปมันอาจจะคิดว่าตัวมันใหญ่เนาะ แต่จริงๆก็คือมันตัวเท่าสรีระคนนั่นแหละจือว่าไซส์มันกำลังพอดีเลย สมมติวางไว้หัวโต๊ะอย่างที่เขาเซตไว้ก็น่ารักดีนะคะ อันนี้ดีไซน์ด้วยคุณ Verner Panton อีกแล้วนะคะ ตัวนี้ชื่อ Fun 10 DM นะคะ มันดีไซน์น่ารักมาก ก็คือมาจากเปลือกหอยกุ้งกิ้งน่ารัก เหมาะกับบ้านพักตากอากาศนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นบ้านที่ดู feminine นิดหนึ่ง จือเห็น detail เขาละ คือเขาเอาตัวเปลือกหอยมาทำเป็นวงกลม แล้วก็เอามาต่อเนื่องกัน แล้วก็ตัวที่มาต่อกันก็เป็นวงกลมอีก การที่เขาแบบเรียง shape ก็คือเป็นการซ้อนวงกลมเข้าไปอีก 4 วง อันนี้คือมันทำให้เราเห็นเป็นพวงแบบมหากาพย์ของเปลือกหอย แต่ว่าจริงๆแล้วคือเขาซ้อนกันให้มันดูเป็น layer ของมันนะคะ ตัวนี้ถูกออกแบบเมื่อปี 1964 นะคะ เขาแบบออกแบบสินค้าแล้วแบบมันอยู่ได้นานจริงๆ เดินผ่านแล้วไม่แวะไม่ได้ค่ะ ตอนแรกแบบว่าเอ้ยใครดีไซน์อะมานั่งดูคุณ Verner Panton อีกแล้ว เขา peak จริงอะเขาออกแบบอะไรแต่ละอย่างมันน่ารักมากไปหมด ก็คือมีทั้ง chandelier นะคะ แล้วก็มี table lamp ก็มี 3 สีนะตอนนี้เนาะ ที่จือชอบนะจะเป็นสีชมพูน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งนะคะของ Vitra เหมือน figure เนาะ เป็น figure ไม้ คอลเลกชันนี้ออกแบบด้วยคุณอเล็กซานเดอร์ชิลาร์ดนะคะ ก็คือเขาออกแบบแบบทรงแปลกๆเนาะเขาทำมาจากไม้แล้วก็ทาสีนะคะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 7-8 พันนะคะ ตอนนี้คือ Vitra ก็ถือลิขสิทธิ์แล้วเนาะ ก็คือคุณชิลัตได้เสียไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงกรรมวิธีในการผลิตของคุณชิลัตไว้อยู่นะคะ ก็คือเขาใช้มือเนี่ยแหละลงสี แล้วก็ตัว character ก็ยังคงความเป็นคอลเลกชันเดิมของเขาไว้อยู่ค่ะ จือต้องยอมรับว่า Norse เขากล้าที่นำเข้าเฟอร์นิเจอร์ที่แบบ iconic แล้วก็แปลกๆนะคะ อ่ะตัวนี้เป็นของ Varier นะคะ ชื่อ Gravity นะ เอามันโยกได้ โอเค ไปได้อีกเหรอ ไปได้อีกเหรอ โอ้ยกลัว <laughs> น่าจะก๊อปยากนะคะ <laughs> ก็เขาก็จดสิทธิบัตรเรียบร้อยนะคะของ Varier ค่ะ คือจือว่า character ของ Varier อ่ะ คือเขาจะมีแบบรูปทรงแปลกๆ อย่างตัวนี้ ตัวนี้ชื่อ Extreme นะคะ ความเก๋ก็คือเขาสามารถนั่งได้หลายแบบ นั่งได้หลายแบบ แบบเอาให้ดูกี่ท่าดี 1 2 เก๋ไหม เก๋นะ แล้วก็ ประมาณนี้ เฮ้ยมันเหมาะกับแบบไปถ่ายเสื้อผ้าไหมแบบ นั่งแบบ action อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เยอะ ตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น iconic นะ วางไว้ตรงแบบสุดทางเดิน อาจจะดูเป็น sculpture แล้วจริงๆจะก็ยอมรับว่ามันไม่ได้นั่งสบายขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้ามีสักตัวหนึ่งที่บ้านก็คงเท่มากๆ ตัวนี้ก็มีหลายสีเนาะแล้วก็เลือกผ้าได้ด้วยนะคะ สมมติว่าบ้านคุณแบบกำลังตกแต่งเป็นสีอะไรอะไรเงี้ย คุณก็สามารถสั่งตัวนี้ได้เป็นแบบสีนั้นๆนะคะ ตัวสุดท้าย ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่มีเพราะว่าเราเห็นในแคตตาล็อกเนาะ ตัวนี้ชื่อ variable นะคะ ถ้าสมมติเรานั่งแบบเนี้ย มันจะบังคับให้เรานั่งแบบตัวตรง มันวางแขนได้เก๋มากเลยอะมันวางแขนได้พอดีมือมากเลยอะเฮ้ยชอบตัวนี้ คือจะว่ามันเปิดประสบการณ์ในการนั่งเก้าอี้ที่แบบมันไม่เหมือนใครอะมันนั่งสบายเท่าๆกับ lounge chair บางตัวเลยอะคุณ ทั้งๆที่ท่ามันประหลาดประหลาดมากเลย ต้องมาลองนั่งต้องมาลองนั่ง ตัวนี้เขาเปิดตัวที่ Scandinavian Furniture Fair ในปี 1979 นะคะ <sighs> จือภูมิใจในดีไซเนอร์ ทุกท่านจริงๆค่ะ คือเขาแบบเขาประสบความสำเร็จจริงๆ คือมันนั่งสบายจริงว่ะ
เอาสักตัวไปที่ออฟฟิศ
เออเอาไปสักตัวไว้ที่ออฟฟิศหน่อย อันนี้เป็นอีกอันนึงนะคะ แบบไม่หยุดดูไม่ได้นะคะ คือความดีไซน์ของมันก็คือมันจะมีรูรูตรงนี้เนาะแล้วเวลาแบบแสงมันออกมา มันก็จะออกมานวลๆด้วยความว่ารูมันแบบมันถี่มากๆ มองขึ้นไปข้างบน มันก็จะสะท้อนไอตัวจานด้านบน ก็กลายเป็นว่าเป็นลายขึ้นไปอยู่ตรงจานด้านบนด้วยนะคะ นี่ก็น่ารัก คุณเห็น detail ไหม คือมันวางไว้ตรงขอบโต๊ะ แล้วมันเกี่ยวกับโต๊ะได้น่ารักมาก อาจจะไปวางไว้บนแบบ ข้างเตียงหรือว่าโต๊ะทำงานได้นะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เรามาจบกันที่ wall system ของ String นะคะ ก็คือเขาก็จะเก่งกันเรื่องเอาของขึ้นผนังเนี่ยแหละจือว่ามันน่าจะ custom ได้แหละว่าแบบอยากได้ชั้นแบบไหนนะคะ แต่ว่าเท่าที่เห็นเนาะ มันก็จะมีแบบโชว์หนังสือที่เราชอบได้ด้วยเก็บของนะคะ ตรงกลางก็อาจจะแบบใส่ทีวีได้แบบไว้ใน living room ได้นะคะ character ของ String นะคะ เขาก็จะเก่งเรื่องลวด คุณเห็นไหม คือตรงแผงต่างๆ ที่เขารับน้ำหนักต่างๆ เนี่ยเขาใช้ลวด แล้วถ้าคุณมาเห็นข้างๆ มีน็อตที่มันติดกับลวดนี้ด้วยอะ่ะ เออ มันเก๋ดีอะ แล้วก็แข็งแรงมากๆเลย ถ้าเข้ามาห้องนี้ต้องยกให้ String เลยค่ะ ก็คือเขาจะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราสามารถ custom ได้ว่าเราอยากได้แผงตรงไหนตู้ตรงไหนชั้นตรงไหนนะคะ ก็คือเอาทุกอย่างมาประกอบกันคนดู มีโมดูลมาให้ต่อกันด้วย มีแบบเออชั้น มีลิ้นชัก มีที่แขวนเสื้อผ้า มีอะไรนะคะ เขาให้เราสามารถแบบว่า custom มันได้อะอ๋อเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ เก๋มากคุณต้องมาเล่นดู อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างให้ดูนะคะว่าการ display ของสินค้าเขาเป็นอะไรได้บ้าง ถ้าเห็นในห้องเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เขาวางไว้ทุกมุมเลยนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Museum Side Table เขาถูกผลิตให้กับพิพิธภัณฑ์ที่สต็อกโฮล์มโดยเฉพาะเลยนะคะ มันก็เลยชื่อ Museum Side Table น่ะเลยสมมตินะ อยู่ตรงโซฟาแล้วเอานี้เสียบเข้ามาในโซฟาก็ได้นะ แบบวางแก้วกาแฟวางของวางมือถือได้นะคะ ที่มันเก๋เพราะว่ามันสามารถปรับขึ้นลงได้จนสุดเลย ตัวเองเห็นตรงนี้ไหม มันสุดได้ถึงตรงนี้เลย ก็สมมตินั่งพื้น สมมตินั่งพื้น ก็ใช้ได้ สมมตินั่งเก้าอี้ก็ใช้ได้นะคะ จูว่า Norse เขา น่าจะเป็นตัวตึงและตัวเต็งตัวจริงในการนำเข้าตัว iconic พอจูมาสัมผัสแล้วอะความเป็น original piece อะคือมันเทียบไม่ได้เลย คือความแข็งแกร่งความแข็งแรง แล้วก็อย่าง Panton Chair อย่างเงี้ยค่ะ มันนั่งแล้วมันรู้เลยว่ามันแบบเออมันแตกต่างอะดังนั้นจะอยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูนะคะ original piece ที่นี่นะคะNorse สุขุมวิท 49 ค่ะ จือก็พยายามพาทุกคนไปหาของแต่งบ้านที่แบบน่ารักน่ารักแบบเข้าถึงได้อะไรแบบนี้คือจือก็คัดสรรสิ่งที่แบบพยายามให้เพื่อนๆได้ enjoy ไปด้วยกันนะคะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เราจะมาทุกวันศุกร์1 ทุ่มตรงนะคะ ฝากให้ทุกคนกดกระดิ่งรอไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจือจะพาไปดูอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จือไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย